ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องเกษตรไทบ้านชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ ในเรื่องเกี่ยวกับ การปลูกต้นเบาบับนะครับ สำหรับเบาบับที่เราจะปลูกในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นพันธุ์แกรนนะครับ ชื่อเต็มก็ชื่อว่า Adansonia Granderi นะฮะเป็น เบาบับ พันธุ์ที่ เราเพาะไว้นะครับ เป็น เบาบับที่มีถิ่นกำเนิดที่เกาะมาดากัสการ์นะฮะ สำหรับหลุมที่เราเตรียมนะครับ เราก็จะขุด ขนาด กว้าง 50 เซนติเมตร ยาว 50 ลึก 50 นะครับ ขนาดประมาณครึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับ หลังจากเราขุดหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ จะ ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะครับ ประมาณครึ่งถึง1ถุงปุ๋ยนะครับ ถุงที่บรรจุปุ๋ยนะฮะ ครึ่งถุงก็ได้1ถุงก็ได้นะครับ ใช้อัตราส่วน1 ต่อ 1นะครับ ใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็แกลบดำ แล้วก็ดิน ที่เราขุดขึ้นมานะครับ เอาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ กวาด ลงไปในหลุมนะฮะให้เต็มนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ1เดือนนะครับ สำหรับหลุมนี้เราก็ขุดสาธิตเฉยๆนะครับ ว่าเราจะขุดหลุมประมาณขนาดไหน สำหรับหลุมที่เราจะปลูก เบาบับในวันนี้นะครับ เราเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ก็มีการ หมัก ปุ๋ย คอกนะครับ ผสมกับแกลบดำแล้วก็ดินไว้ครบ1เดือนแล้วนะครับ มีทั้งหมดจำนวน 42 หลุมนะครับสำหรับ เบาบับที่เราจะปลูกในวันนี้ เรา จะปลูกทั้งหมด 42 ต้นนะครับพี่น้อง ก็สังเกตว่าดินก็ยังพอขุดได้นะครับ ยังไม่แน่นมาก เพราะว่าเป็นดินที่ เพิ่งจะขุดขึ้นมาใหม่ๆนะครับ เพิ่ง ขุดขึ้นมาประมาณสักเดือน2เดือนนะครับ เป็นคันดินรอบ บ้านที่เราจะสร้างนะครับ สร้างใหม่นะฮะ หลังจากขุดหลุมแรกผ่านไปนะครับเราก็ขุดหลุมที่2นะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ พี่น้อง ก็สังเกตนะครับว่า ดินแข็งใช้ได้นะครับเพราะว่า ขุดจอบลงไปนี่ จอบเด้งกลับขึ้นมาเลยนะฮะ ก็เล่นเอา ปอดเอาตับโยกเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เราก็ กำลังขุดหลุมที่2นะครับ ถ้าเกิดว่าทิ้งระยะไว้สักประมาณ1เดือนนะครับ ก็ ดินจะไม่แข็งมากแต่ถ้าทิ้งไว้เป็นปีนะฮะ ปีหน้าค่อยมาขุดนี่ ก็เป็นเรื่องที่ลำบากนะครับเพราะว่า ดินมันจะแน่นนะฮะขุดยากกว่านี้นะฮะ หลังจากเราขุดแล้วเราก็ใช้อินทรีย์วัตถุนะครับปุ๋ยคอกแกลบดำหรือว่า ปุ๋ยอินทรีย์ที่เรามีนะครับ บางคนก็อาจจะ ใส่พวก หินฟอสเฟตโดโลไมต์ปูนขาว หรือสารปรับสภาพดินอื่นๆลงไปนะครับก็จะช่วยให้ พืชที่เราปลูก เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับสำหรับผมก็ใช้ เพียงแค่แกลบดำแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ผสมดินที่เราขุดขึ้นมานะครับ เราเอากลับลงไปในหลุมนะฮะ ก็ พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการเตรียมหลุมนะครับต่อไปเราก็จะพา ไปชมการ ปลูกเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ที่เห็นในรถนะครับก็เป็นต้นเบาบับพันธุ์แกรนนะครับ จำนวนทั้งหมด 42 ต้นนะครับ สังเกตดูก็อาจจะ ดูเหมือน ต้นไม้ตายอะไรสักอย่างนะครับ เพราะว่าไม่มีใบสักใบเลยนะครับทั้งหมดทั้ง 42 ต้นนะครับ การไม่มีใบของ เบาบับพันธุ์แกรนนะครับก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับของเบาบับพันธุ์นี้นะครับ เพื่อนๆที่ชอบแบบ แนวแปลกๆนะครับ การที่ต้นไม้ไม่มีใบนะครับ มีแต่ลำต้น ยืนเด่นเป็นสง่านะครับ มันก็ดูสวยแปลกตา มีเอกลักษณ์ไปอีกแบบนะครับ หลังจากที่เราได้ต้นเบาบับมานะครับ เราก็อาจจะรดน้ำให้ เบาบับสักหน่อยนะครับ เพื่อให้ เบาบับดูดซึมน้ำเข้าไปนะครับ เอาไว้ สู้กับ ความแห้งแล้งนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ลดก็ได้นะครับ อาจจะเอาไปปลูกเลยก็ได้นะครับ เมื่อเรา ได้ต้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ เอาต้นเบาบับไป วางไว้ตามหลุมที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อ จะได้สะดวกในการทำงานนะครับ เพราะว่าวันนี้ แดดค่อนข้างร้อนแล้วก็ทำงานคนเดียวนะครับ ก็จะลำบากอยู่นิดนึง อากาศร้อนมากครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ อากาศก็ ค่อนข้างร้อนพอสมควรนะครับ ถ้าดินที่เราขุดขึ้นมานี่ เป็นดินใหม่ๆนะครับ ถ้าเรารีบปลูก พืชปลูกต้นไม้ลงไปนะครับ ต้นไม้ก็ จะโตได้ดี โตได้เร็วกว่าเราปล่อยทิ้งไว้ ปี2ปีนะครับ เพราะว่าดินมันจะเริ่มแน่นนะครับ จะทำให้อากาศ ไหลเวียนเข้าไปข้างล่างได้น้อยนะครับ พืชก็จะเจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะครับ เหมือนช่วงที่ดินยังหลวมๆอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ เอาต้นเบาบับไปกระจายไว้ตามหลุม สำหรับหลุมปลูกที่เราเตรียมไว้นะฮะ ก็จะห่างกันทุก 4 เมตรนะครับ ดังนั้นเมื่อปลูกแล้วต้นเบาบับของเราก็จะอยู่ห่างกัน 4 เมตรพอดีนะครับ และระหว่าง หลุมปลูกต้นเบาบับนะครับ เราก็จะปลูกกล้วยน้ำว้าแซมลงไปนะครับ เราก็จะมีการเตรียมหลุม เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ 42 หลุมนะครับ รวมทั้งหมดเป็น 84 หลุมปลูกนะครับ ทั้งกล้วยทั้งเบาบับนะครับ เพราะว่า หลังจากปลูก ต้นเบาบับเสร็จแล้ว แล้วก็กล้วยเสร็จแล้ว เราก็จะมีการ วางระบบน้ำหยดนะครับ ที่เห็นท่อโผล่ขึ้นมานะครับ เป็นท่อ PVC สีฟ้านะครับ ก็เป็นท่อน้ำ หลักนะครับ ท่อเมนขนาด 2 นิ้วที่เรา เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็มีก๊อกน้ำใส่ไว้แล้วบางส่วนนะครับ เพื่อใส่สายน้ำหยดนะฮะ
หลังจากที่เราเอาต้นเบาบับไปกระจายไว้ตามหลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาปลูก เบาบับกันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นปฐมฤกษ์ต้นแรกนะครับที่เราจะปลูก ก็สังเกต หลุมปลูกเราจะปักไม้ไว้นะครับ ข้างล่างก็ผสมปุ๋ยคอกผสมแกลบดำ ไว้ เรียบร้อยในหลุมปลูกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ปรับหน้าหลุมนะครับ เพื่อเอา ต้นเบาบับลงปลูก เราก็จะทำการฉีกถุงดำออกนะครับ ก็ฉีกอย่างระมัดระวังนะครับ ไม่ให้ ตุ้มดินแตกนะครับ เพราะว่าถ้าตุ้มดินแตกแล้ว การเจริญเติบโตก็จะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ผมทำแตกไปหลายต้นในการปลูกคราวนี้ก็เพราะว่า ดินในถุงปลูกค่อนข้างที่จะ อ่อนนุ่มนะครับ ไม่ค่อยเกาะตัวกันนะครับ เพราะว่า ใส่แกลบดำไปเยอะ ทำให้ ดินไม่ค่อยจับตัวกัน เวลาแกะถุงออกก็ทำให้ ตุ่มดิน ที่ หุ้ม รากเบาบับอยู่นะครับ มันแตกออก การปลูกนะครับ เราก็จะปลูก ให้ น้ำไม่ท่วมขังบริเวณโคนต้นนะครับ ก็ทำ เป็นลักษณะหลังเต่าขึ้นนิดนึงนะครับ หรือปลูก ในลักษณะที่รากลอยๆนิดนึงนะครับ อย่าฝังลงไปลึกนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยคอกเหลืออยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ก็ กวาดมาผสมกับดิน ตรงบริเวณหน้าหลุมนะครับ ต้นเบาบับนะครับเป็นพืชที่ชอบปุ๋ยคอกนะครับพวกปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะฮะ จะไม่ชอบปุ๋ยเคมี มีครั้งหนึ่งนะครับ ผมอยากให้ต้นเบาบับ โตเร็วๆนะครับก็ใช้ปุ๋ยยูเรีย ใส่เบาบับนะครับ ปรากฏว่า ผ่านไปไม่นานนะครับใบก็เริ่มเหลือง เริ่มดำแล้วก็ร่วงนะครับ ร่วงก่อนเวลาอันควร ก็ กว่าจะฟื้นตัวได้ก็ใช้เวลาเป็นปี2ปีนะครับ เล่นเอาต้นเบาบับไม่มีใบอยู่เป็นปี2ปีนะครับก็ชะงักการเจริญเติบโตไปนะฮะ แต่ ก็โชคดีนะครับว่า เบาบับเป็นต้นไม้ที่ทนนะฮะตายยากนะฮะ ไม่มีใบอยู่เป็น2ปีก็ไม่ตาย อันนี้เราก็จะปลูกต้นที่2นะครับ เพื่อนๆก็ลองจินตนาการนะครับถ้าเรา ปลูกเบาบับ เป็นแถวเป็นแนวนะครับ เป็นแถวเป็นแนวยาวนะครับรอบบริเวณคูรอบบ้าน นะครับเหมือนที่ผมทำเนี่ย ถ้ามันโตขนาด สัก คนโอบหรือ2คนโอบนะครับ มันก็น่าจะเป็น ทำให้เกิดทัศนียภาพที่ดูสวยงามแปลกตานะครับ จินตนาการถึงต้นเบาบับที่อยู่ที่ มาดากัสการ์นะครับ ต้นขนาด 3-4 คนโอบนะครับอายุเป็นร้อยปีพันปี เมื่อมันอยู่กันเยอะๆนะครับ เวลามันไม่มีใบช่วงหน้าแล้งมันก็ทำให้เกิด ทัศนียภาพที่ดูแปลกตาสวยงามไปอีกแบบนะครับเหมือนต้นไม้ตายยืนต้น ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่นะครับ เป็น แนวคลาสสิกแนวทะเลทรายแนวแห้งแล้งนะครับก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแนวทะเลทราย เหมือนผมนะครับ ก็เนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมแถวบ้านผม ภาคอีสานนะครับมัน ค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็แล้งนะครับช่วงหน้าแล้งนะครับ การมีต้นไม้ที่ทนแล้งนะครับมาปลูก มันก็เป็นอะไรที่ ลงตัวนะครับแล้วก็เหมาะกับสภาพแวดล้อมนะครับ เพื่อนๆบางคนได้ยินว่าต้องใช้เวลาเป็นร้อยปีพันปีเชียวเหรอถึงจะได้เห็นต้นขนาดนั้นนะฮะ ก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ ถ้าเราดูแลรักษาดีๆในระยะเวลาประมาณ 6-7 ปี เบาบับพันธุ์นี้นะครับ ก็สามารถเจริญเติบโตขึ้นมา อยู่ในขนาด 1 คนโอบได้นะครับ ขนาด 1 คนโอบเนี่ยก็ดูเริ่มเป็นฟอร์มเป็นรูปทรงรูปร่างที่ เริ่มดูสวยงาม ตอนนี้เราก็ ปลูก ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับดินบริเวณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นหิน มีดินเหนียวแล้วก็ มีหินปน เยอะ แล้วก็ดินแข็ง ถ้าเกิดว่าเจอสภาพดินแบบนี้เราก็ สามารถปรับปรุงได้นะครับ ก็ใส่แกลบดำใส่ปุ๋ยคอกลงไปเยอะๆ หรือบางทีก็อาจจะขุดดินทราย มาผสมอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อ ลดความ แข็งตัวของดินเหนียวเวลาโดนน้ำนะครับ เวลาโดนน้ำดินเหนียวมันจะเซตตัวเกาะกันเป็นก้อนแข็งนะครับ แต่ถ้าเราเติมดินทรายเติมแกลบดำลงไปนะฮะ ก็จะช่วยให้ ดิน อยู่ในสภาพที่ โปร่งขึ้นนะครับ ก็จะไม่ จับตัวกันเป็นก้อนแข็งมากนัก ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ก็ เป็น 2 หลุมสุดท้ายนะครับที่ ติดชายป่า เป็นบริเวณคันดินที่มาสิ้นสุด รอยต่อ กับ ป่าที่เราปลูกไว้ ด้านหลังที่เห็นเขียวๆนะครับ ก็เป็น ป่า โคกบ้านเรานะฮะ ก็มีไม้เศรษฐกิจพวกยางนาต้นพยุง สำหรับสวนของเราก็ปลูก ไม้หลายชนิดหลากหลาย ก็มีความคิดนะครับว่าหลังจากปลูกเบาบับปลูกกล้วยเสร็จแล้วนะครับ เราก็อาจจะ ปลูกพืช พวกตระกูลปาล์มนะครับ ต้นปาล์มประดับต่างๆนะครับ เอามา ปลูกกระจายสลับไว้กับต้นเบาบับเป็นระยะระยะนะครับ ก็ น่าจะทำให้ วิวทิวทัศน์นะครับ ดูสวยงามแปลกตาไปอีกแบบ
ตอนนี้เราอยู่ ในร่มนะครับในป่า อากาศวันนี้ร้อนมาก ตอนนี้เราก็ได้ปลูก เบาบับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กว่าจะเสร็จก็เล่นเอา เหงื่อท่วมนะครับ ตอนนี้ก็ มีแผนจะ ต่อสายน้ำหยดนะครับ แต่พอดีสายน้ำหยดของเรายังไม่มานะครับก็เลยต้องรอก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า เบาบับปลูกแล้ว ทนครับ ยังไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับ จะเห็นว่าที่ปลูกไป ทั้งหมดนะครับ ยังไม่มีใบ สักต้นนะครับ สำหรับเบาบับพันแกน ก็จะแตกยอด ในช่วงเดือน เมษานะครับปลายเดือนเมษาต้นพฤษภานะครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์นะครับ บางทีถ้า ฝนมาชุกนะครับช่วงเดือนมีนาเมษา เราก็ น่าจะ เริ่มเห็นใบอ่อนแตกออกมา สำหรับที่ปลูกไปวันนี้ก็มี ทั้งหมด 42 ต้น ในระหว่าง ต้นเบาบับเราก็แพลนไว้ว่าจะ ขุดหลุมปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วยแล้วก็จะปลูกพืชอวบน้ำชนิดอื่นๆนะครับเช่นต้นพาชีโพเดียม นะครับเราก็ได้เตรียมกล้าไว้บางส่วน แต่ก็มี จำนวนไม่เยอะมีสักประมาณ น่าจะ 20-30 ต้นนะครับ แต่ว่าก็จะปลูกสลับกับต้นเบาบับ ก็เป็นงาน ปรับปรุงทัศนียภาพนะครับ รอบบ้านนะครับ ก็วางแผนไว้ว่าจะปลูกไม้ประดับนะครับเพื่อปรับปรุงทัศนียภาพให้ ดูสวยงามนะครับ สำหรับเบาบับชุดนี้นะครับ เราก็ จะดูแลเป็นอย่างดีมีระบบน้ำหยดให้ จะไม่ได้ปลูกทิ้งเหมือนที่รีวิวให้ดูเมื่อวาน ที่ปลูกไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเราปลูกแล้ว มีการให้น้ำหรือว่าดูแลต่อเนื่องก็ น่าจะโตได้เร็วกว่า แล้วก็จะทำให้เกิด ความสมบูรณ์แล้วก็ ความสวยงามได้เร็วกว่านะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับร้อนมากนะครับวันนี้ สำหรับหลุมปลูกก็วางไว้ ทุกระยะ 4 เมตร ช่วงระยะที่รอความสวยงามของเบาบับนะครับเราก็ จะปลูก พืชที่ กินได้นะครับเช่นพวกกล้วยพวก ฟักทองแตงนะครับต่างๆ เป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าต้นบอบับ ทั้งหมดโตขึ้นนะครับ ก็คงจะดูแปลกตาแล้วก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ ตามที่เราวาดฝันไว้นะครับ แต่ก็อาจจะใช้ระยะเวลานาน นิดนึง เพราะว่าเบาบับฟอร์มที่ พอจะดูได้ดูสวยงาม ก็ น่าจะใช้ระยะเวลาอย่างน้อย 6-7 ปีนะครับ ก็ ต้องใช้ความอดทนนะครับ